ช่วงหน้ากลับมาครอบครัวบันเทิงค่ะ
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รับสมัครนักศึกษาปริญญาตรีโทเอก
ชีวิตผมต้องเข้มขึ้นทุกเวที เหมือนเบอร์ดี้โรบัสต้าปรับปรุงใหม่ เข้มขึ้น อร่อย สะใจกว่าเดิม
และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
เบอร์ดี้เข้ม
ซานตาเฟ่อันยองฮาเซโย มากรีกับเมนูใหม่ สเต็กไก่ซอสเกาหลี ลดครึ่งราคาเพียง หกสิบสี่ บาท ถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ เนื้อไก่นุ่มๆ ชุ่มซอสเผ็ดเข้มข้นพาคุณมาลิ้มลองความอร่อยซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
อารมณ์ทางสีหน้า เมื่ออายุเข้าเลขสามเส้นที่เห็นอาจกลายเป็นริ้วรอยถาวร
Pond's Age Miracle ด้วยส่วนผสมเข้มข้น หก ชนิดพร้อมเรตินอลเข้าช่วยฟื้นบำรุงผิว ริ้วรอยดูลดเลือนใน สอง สัปดาห์ เพื่อผิวดูอ่อนเยาว์
แมวนำโชคจากโออิชิจะนำโชคดีมาให้คุณ แมวในโกทองคำมูลค่า สิบ ล้านบาท พร้อมแมวทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาท รวม เจ็ดสิบ ล้านบาท กดดอกจัน สี่เก้าสี่ ดอกจันตามด้วยรหัสใต้ฝาหรือผ่านโออิชิแอปบนมือถือถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
สัมผัสประสบการณ์ความเร้าใจกับสวนสนุกเคลื่อนที่ระดับโลกใจกลางกรุงเทพในช้าง Carnival Presents Global Carnival สองพันสิบหก ตื่นเต้นท้าทายสนุกยกแก๊ง มันกับเครื่องเล่นนำเข้านานาชนิด
พยายามจะไม่กรี๊ดแล้วนะ ร้องทุกคนค่ะ
กระตุ้นอะดรีนาลีนได้ดีมากๆ วันนี้กรี๊ดอยู่ด้านหลังหูผมสนั่นหูเลย
เปิดแล้ววันนี้ที่ลุมพินีสแควร์สร้างสรรค์ความมันระดับโลกโดยช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ร่วมสนับสนุนโดย
เธอจากเราไปเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ
เสียงพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ตู้ไหนครับ
ก็บอกให้มาค่ะ
ฉันจะไม่ยอมเป็นผู้หญิงหน้าโง่ที่ปล่อยให้นายสัตวัฒน์กับยายโสมิกาปั่นหัวเล่นๆหรอกนะ พังเป็นพัง
ผู้ชายเลวๆจะให้มันอยู่โลกโลกไปทำไม
ทิ้งลงไปน้ำ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ พุธพฤหัสบดี ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
อันดับแรก
ตาต้องสบก่อน
เลือกประเทศนี้เพราะว่าพี่หมากจะไป
แต่หมากก็มากองถ่าย
นี่ไง ไม่ได้
เราเหยียบไว้อยู่แล้วเหยียบบนลำโพงนะ
โดนเต็มเต็มเข้มสดชื่นแบบ Fisherman's Friend Fisherman's Friend เข้มสดชื่นไม่เหมือนใครจากอังกฤษ
ยิ้มให้กันทุกเช้า เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใคร อยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจ เริ่มวันใหม่ด้วยกัน แค่มีกัน
ครอบครัวบันเทิงเรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีคุณแม่เบน
อย่างนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ลูกโป่งน้อย
สองเดือนพุงจะแตกแล้ว <laughs> ตัวจะแตกแล้วค่ะ
นี่วันนี้พี่เบนซ์พรชิตาวันศุกร์หรรษานะคะ นี่เรามีผู้ประกาศข่าวกีฬาค่ะ
สวัสดีค่ะ มิน่าพอมานั่งตรงนี้รู้สึกวันนี้ดูสว่างขึ้นมาเลยนะคะ
ยังไงคะ
ปกติฝั่งนั้นจะมึนๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวพี่หนุ่ยได้ยินนะเดี๋ยวแกกลับมานะคะพี่เบนซ์
เดี๋ยวโดนแน่เลย วันนี้ดูสดใสดูสว่างเชียว
ค่ะพี่เบนซ์เป็นยังไงบ้าง
ก็อึดอัดเริ่มอึดอึดเริ่มอึดอัดแล้วค่ะ
ใกล้แล้วเนอะ โอ้แต่หลายๆคนเชียร์อยากเห็นละอืม
นะ ใกล้แล้วดีใจอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
คุณแม่สู้ๆคุณพ่อมิกก็ใจเย็นๆนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วไปเริ่มกันที่ข่าวนี้กันก่อนเลยค่ะคุณปีเตอร์คอปแดเรนโด
<laughs> ใช่ค่ะ อืมก็ออกมาให้ข่าวแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะหลังจากที่มีปัญหากันมานาน